สวัสดีจ้าสุมเจ้าจ้ามื้อนี้แม่น้ำหนึ่งสิพาไปเก็บหอยจูบหอยขมทะเลกันจ้าสุมเจ้าจ้าว่าแต่บรรยากาศดีแดดออกว่าซั่นละก็ว่ากันแล่นไปลงทะเลค่ะหาแนวอยู่แนวกินกันจ้า มาเบิ่งว่ามื้อนี้ข่อยสิเก็บหอยได้หลายปานใดจ้าสุมเจ้าจ้าบรรยากาศก็อู้ยสุดยอดอีหลีสุมเจ้าจ้าน้ำทะเลก็กำลังอุ่นๆเลยจ้าบรรยากาศสวยงามบ่จ้า อ้าวไปผู้ใดว่างก็มาเก็บหอยซอยข่อยแหน่ซุมเจ้าจ๋าโอ้ยจะแม่นหลายโพดโพบักโม่บักแตงอีหลีวิวก็งามงามซุมเจ้าผู้ทางเก็บจะบ่มีไผมาแย่งกินข่อยอยู่นี่กินเก็บกินผู้เดียวอยู่นี่ล่ะจ้ะซุมเจ้าจ๋าหิวยามใดก็ย่างลงไปทะเลไปเก็บจ้ะหอยแมงภู่หอยขมอุ้ยลางเทื่อก็ไปเก็บกุ้งฝอยกุ้งหยังมากินได้ซุมเจ้าจ๋าได้มาเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยพอได้กินแลงอยู่เด้ซุมเจ้าแซ่บเป็นตาหน่ายอยู่ได้หอยอันนี้ก็ได้เป็นหอยจูบหอยขมคือบ้านเฮานี่แหละซุมเจ้าจ๋ารส รสชาติคล้ายๆกัน แต่ว่ามันหน่วยบ่ใหญ่ปานใดมันก็ได้หน่วยซ้ำนี่ล่ะค่ะบ่แม่นว่ามาอยู่นี่ล่ะหุทางหาเก็บกินเด้อจ้ะข่อยก็เห็นว่าอันคนต่างชาติเขาก็กินเด้อจ้ะอันนี้หอยมันก็มีคนกินบ้างไม่กินบ้างเนาะค่ะเนาะเอาไปซื้อนำร้านร้านเอ่อร้านเขาขายอาหารซีฟู้ดจังซี่แพงคือหยังเด้อนี่ซุมเจ้า อันหอยอันนี้ทั้งนี้เขาเอิ้นว่า Periwinkle เนาะจ้ะที่นี่เขาเรียกว่า Periwinkle ซื้อกินก็แพงเติบอยู่ค่ะแล้วก็มันบ่ได้หลายเด้อค่ะก็มีแต่ส่วนมากก็มีแต่ข่อยแหละค่ะอยู่นี่มาเก็บคิดอยากน้ำใดก็จั่งซี้ล่ะค่ะย่างลงทะเลก็ได้แนวอยู่แนวกินติดไม้ติดมือกลับไปค่ะอุ้ยหอมหวานแซ่บอีหลีคิดไว้แล้วเมนูว่าสิว่าสิเอาไปอ่อมกินแซ่บๆก็ติดตามเบิ่งค่ะว่าสิได้หลายบ่หลายจ้า ขออภัยค่ะในความแบบงกๆแงกๆซุมเจ้าจ๋าข้อยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาข้อยก็เลยถือกล้องมือเดียวแล้วก็เก็บไปนำก็สิตาลายแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเอ่ออดทนเบิ่งเอาแหน่จักหน่อยค่ะเดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาขาตั้งกล้องมาเฮ็ดเป็นเรื่องเป็นราวค่ะเดี๋ยวข้อยสิถ่ายให้เบิ่งซุมเจ้าจ๋าเจ้าเบิ่งเด้อนี่ตามพื้นเนี่ยนะมีแต่หอยหอยจูบทั้งนั้นจ้ะหอยจูบมันเป็นสีจั่งซี้เพราะว่าเวลาน้ำลดเนาะค่ะเนาะมันก็สิถูกแดดแดดเลียมันมันก็เป็นสีแห้งๆจั่งซี้ล่ะจ้ะแต่มันถูกน้ำมันก็เป็นคือหอยบ้านเฮานี่ล่ะค่ะแต่ว่าส่วนมากข้อยก็สิต้มต้มแล้วก็สิไปแกะออกค่ะแกะแล้วจั่งไปเฮ็ดกินซุมเจ้าจ๋าโอ้ยแซ่บเว้าแล้วก็หิวไปเลยค่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นเดี๋ยวสิเฮ็ดอ่อมหอยแซ่บๆสู่กินซุมเจ้าจ๋าเบิ่งไปโลดสภาพบรรยากาศพุ่นน้ำทะเลค่ะน้ำทะเลตรงนั้นแบบอุดมสมบูรณ์อีหลีซุมเจ้าจ๋าแล้วก็จะไปดูปะการังอุ๊ยบ่แม่นปะการังอันเขาเรียกว่าหอยทากทะเลซุมเจ้าจ๋าเบิ่งแน่นะโอ้เฮ็ดตุมุตะมิอยู่เป็นตาแพงบ่ไผบ่เคยเห็นนี่ล่ะค่ะตัวนี้คือหอยทากทะเลจ้า แล้วภาพต่อไปเดี๋ยวสิพาไปเบิงปะการังซุมเจ้าอันนี้น้ำลดลงแล้วค่ะ มันจะเป็นตามแอ่งน้ำเนาะอยู่ตามซอกหินอะไรแบบนี้ซุมเจ้าจ๋าปะการังขึ้นงามงามเหลือสีแดงยังไม่ได้ขึ้นซุมเจ้าหลายอีหลีข่อยถ่ายมาให้เบิงสวยงามค่ะ อันนี้มีสีเทาแล้วก็มีสีรุ้งนะคะเนาะสีแดงมันยังบ่ทันได้ใหญ่เพราะว่าตัวนี้ยังตัวน้อยๆอยู่จ้ะซุมเจ้าจ๋าเดี๋ยววันหน้าจะไปถ่ายมาให้ดูอีกซุมเจ้าจ๋าข่อยก็เห็นโอ้ยงามคักมันก็สิดิ้นดองแดวดองแดวมันมีชีวิตสิว่าได้ซุมเจ้าเอ้ยงามบ่นี่ล่ะค่ะหอยที่ข่อยได้มาต้มแล้วก็เตรียมตัวนั่งแกะกันเลยจ้า ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้ำหนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ